เคล็ดลับแห่งความสำเร็จแบบติดสปีดค่ะ หนึ่ง ตัดสินใจเป็นคนสำเร็จ ตัดสินใจวันนี้ลงมือทำวันนี้ สอง เป้าหมายต้องชัดจะทำอะไร อยากมีอะไรต้องชัดเจนค่ะ ยิ่งชัดเจนยิ่งเป็นเร็ว เขียนเป้าหมายใส่รายละเอียดใส่เวลากำกับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเป้าหมาย คุณไม่ใส่รายละเอียด ไม่ใส่เวลา คุณก็จะทำไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ไปไม่ถึงอยู่ดี ข้อที่สาม โฟกัสที่จะสร้างผลลัพธ์ รายได้เกิดจากยอดขาย ตัวแทนขายต้องเก่ง แบรนด์แม่ทีมต้อง train ตัวแทนของตัวเองให้เก่ง คนเก่งวัดกันที่ผลลัพธ์ ไม่เกิดผลลัพธ์ชีวิตไม่มีทางไปถึงไหนค่ะ อยากสร้างรายได้ต้องโฟกัสที่การสร้างรายได้ โฟกัสที่ยอดขาย ธุรกิจคือกำไร วิธีการสร้างผลลัพธ์คือใช้เวลาไปกับการสร้างผลลัพธ์ โปรเจกต์เต็มหัวแต่ไม่เอาไปทำให้ก่อเกิดประโยชน์ ใช้เวลาให้มีคุณค่าแตกต่างกันออกไป บางคนนะคะ ใช้เวลาในการเล่นเกมเมาท์มอย ใช้เวลาให้ดีกับชีวิต ดูว่าวันนี้เนี่ยเราจะสร้างผลลัพธ์ได้มากแค่ไหน ก็อยู่ที่ว่าเราให้เวลากับสิ่งไหนมากกว่านะคะ และข้อที่สี่นะคะ ทักษะที่ทำให้เรารวยคือทักษะแห่งการทำเงิน ทักษะการขาย การตลาดออนไลน์ เราต้องพัฒนาตัวเอง บางคนไม่เรียนไม่อ่านหนังสือ สัมมนาก็ไม่เคยเข้า จะเก่งได้ยังไง เราจะทำเงินได้ก็ต่อเมื่อเราขายเป็น ขายไม่เป็นเงินไม่เข้ากระเป๋าค่ะ ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคนคือความรู้ เพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถสร้างเงินได้ ข้อห้าค่ะ การลงทุนกับตัวเองไม่มีวันขาดทุน ลงทุนตัวเองมีแต่เก่งขึ้นหาเงินได้มากขึ้น หก ทักษะในการพูดการสื่อสาร ปัจจุบันนี้ค่ะ ใครพูดหน้ากล้องเก่ง มีโอกาสหาเงินได้มากกว่า และคนอื่นก็ไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบคุณได้ การพูดหน้ากล้องเป็นการย่นย่อความสำเร็จให้กับคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ใครอยากประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ พี่หญิงให้หกทักษะนี้ไปลองใช้ดูไปลองปรับดูนะคะ แล้วเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายและเร็วขึ้น เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ